สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม ปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการครอบครองพี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เราอยู่กันในช่วงนี้คือครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาคือการที่เราจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองโลกนี้จัดการกับบาป จัดการทำลายการงานของศัตรู จัดการกับสถานการณ์เราต้องเข้าใจเรื่องการพิพากษาซึ่งหัวข้อย่อยจริงๆที่เราเรียนกันในตอนนี้คือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพยานการพยายามเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมกับใหม่ โอเคเหมือนกันยังไงต่างกันยังไงจริงๆคือต่างแหละแล้วทำไมถึงไม่ควรเอาไปผสมวันนี้เราเรียนในฮีบรูบทที่แปดข้อสิบจริงๆอยากไปให้เร็วกว่านี้แต่เนื้อที่มีแค่นั้นพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของของพระเจ้ากันเลยขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเราในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูกันในฮีบรูบทที่แปดข้อสิบ เนี่ยบอกไว้ว่า นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอลพี่น้องที่รักนี่อยู่ในฮีบรูบทที่แปดซึ่งเป็นการอ้างมาจากเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามสิบสามพี่น้องเห็นยัง ข้อแรก อันนี้เป็นพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับชนชาติอิสราเอลหรือชนชาติยิวนั่นแหละ โอเคแล้วก็จริงๆตามที่เราเห็น แล้วถามว่ามาถึงเราซึ่งเป็นคนต่างชาติได้ไงตามที่กล่าวไว้ในโรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่คือเนื่องจากชนชาติยิวนั้นปฏิเสธโอเคในที่สุดพวกเขาถูกหักออกและเราซึ่งเป็นเหมือนกับกิ่งมะกอกเทศป่าก็คือคนต่างชาติถูกกลับได้เข้ามาต่อติดกับพันธสัญญานี้แต่จริงๆแล้วพันธสัญญาใหม่ ก็เช่นเดียวกันกับพันธสัญญาเดิมคือพระเจ้าทำกับคนยิวต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าภายหลังจากสมัยนั้นโอเคความหมายก็คือว่าพันธสัญญาใหม่ทำหลังจากพันธสัญญาเดิม นะสมัยนั้นก็คือพันธสัญญาเดิมที่พระเจ้า ทำตอนที่จูงมือเขาออกมาจากอียิปต์สององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเราจะบรรจุธรรมบัญญัติของเราไว้ในจิตใจของพวกเขาและเราจะจารึกมันไว้ ในใจของพวกเขาอันที่สาม ก็คือในพันธสัญญาใหม่โอเคก็คือพระเจ้าจะบรรจุธรรมบัญญัติ ก็คือพระคำของพระเจ้าเนี่ยไว้ใน ตรงนี้บอกว่าไว้ในจิตใจแล้วก็ไว้ในใจซึ่งจริงๆเมื่อเปรียบเทียบจริงๆน่าจะหมายถึงไว้ในวิญญาณ พี่น้องที่รักครับในขณะที่พันธสัญญาเดิมนั้นเขียนไว้ที่แผ่นหินและนั่นเป็นสาเหตุที่พระเจ้าว่าพวกเขาก็คือหลายครั้งพวกเขามีใจหิน แต่ในพันธสัญญาใหม่มีใจเนื้อก็คือพระเจ้าเขียน โอเคบัญญัติธรรมบัญญัติพระคำของพระเจ้าไว้ในใจของเราจริงๆสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพระวิญญาณเข้ามาอยู่ในในใจเราครับ อย่าลืมว่าพระวิญญาณเป็นคนที่ดลใจพระคำฉะนั้นจริงๆแล้วในตอนนี้ในวิญญาณของเราเนี่ยเต็มไปด้วยพระคำพูดง่ายๆคือในวิญญาณของเราไม่ได้ขาดพระคำเลยเนื่องจากพระวิญญาณอยู่ที่นั่น พี่น้องที่รักครับและนี่เป็นสิ่งที่แตกต่างในขณะที่สองโครินธ์บทที่สามเนี่ยบอกว่าโอเคบทที่สามข้อสามบอกว่าเนี่ย เขาเปรียบเทียบโอเคในตอนนั้นเขาเปรียบเทียบระหว่างธรรมบัญญัติซึ่งเขียนอยู่ที่แผ่นหิน กับในที่สุดแล้วพันธสัญญาใหม่ที่เขียนอยู่ที่วิญญาณซึ่งทำให้เรามีใจเนื้อนี่เป็นสาเหตุที่ในพันธสัญญาใหม่นั้นเรามีจิตใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าจากภายในพระเจ้าเป็นผู้ทำกิจอยู่ภายในและให้กำลังกับเราฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสามฮะดูต่อไปเดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียวและหลังจากนั้นบอกว่าและเราจะเห็นไหมเป็นเรื่องอนาคตเป็นพระเจ้าของพวกเขาและพวกเขาจะเป็นประชากรของเราพูดง่ายๆคือในพันธสัญญาใหม่เนี่ยก็คือว่ามีความเป็นประชากรของพระเจ้าพี่น้องต้องไม่ลืมนะว่าจริงๆแล้ว ข้อก่อนเนี่ยบอกแล้วว่าพระเจ้าได้ละทิ้งเนื่องจากพันธสัญญาเดิมนั้นมีข้อบกพร่องก็คือ มันพึ่งอาศัยความสัตย์ซื่อของมนุษย์และมนุษย์ไม่สามารถทำได้ในที่สุดแล้วก็คือพูดง่ายๆคือในเมื่อผิดสัญญาก็คือ ฝั่งพระเจ้าพงก็ละทิ้งพี่น้องเข้าใจไหมเพราะมันเป็นพันธสัญญาสองฝั่งแต่เดี๋ยวเราดูกันข้อดีของพันธสัญญาใหม่คือจริงๆถึงแม้เป็นพันธสัญญาสองฝั่งก็จริงแต่เป็นการทำระหว่างพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์พระเยซูเป็นตัวแทนฝั่งเราฉะนั้นเมื่อทำสำเร็จไปแล้ว สิ่งนี้จึงมีผลตลอดไปที่พระเจ้าเป็นประชากรของเราและเราเป็นประชากรของพระเจ้าเงื่อนไขอย่างเดียวตราบใดก็ตามที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์สิ่งนี้เป็นจริงพระเจ้าไม่มีทางละทิ้งเพราะว่ามันเป็นพันธสัญญาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นตัวแทนที่ทำสำเร็จไปแล้วและมีผลผูกพันโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักให้ผมสรุปจากพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่แปดข้อสิบทำให้รู้รู้ว่าพันธสัญญาใหม่อันแรกเป็นพันธสัญญาที่ทำไว้กับคนยิวครับแต่ในที่สุดแล้วเราได้เข้าไปติดเนื่องจาก เขาปฏิเสธและเราซึ่งเป็นกิ่งมะถอกเทศป่าได้เข้าไปติดข้อสองพันธสัญญาใหม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังจากพันธสัญญาเดิม และจริงๆถ้าจะอธิบายก็คือ เกิดขึ้นเนื่องจากชนชาติอิสราเอลนั้นไม่เชื่อฟังและนี่คือข้อบกพร่องของ พันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่พึ่งอาศัยความสัตย์ซื่อและอะไรก็ตามที่พึ่งอาศัยความสัตย์ซื่อของมนุษย์นั้นพังทั้งหมดครับ แล้วข้อที่สามก็คือ เป็นโอเคเป็น เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าเนี่ยเขียนพระคำของพระเจ้าไว้อยู่ในวิญญาณของเราซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยวิญญาณสิ่งนี้แตกต่างจากพันธสัญญาเดิมที่เขียนไว้ที่แผ่นหินซึ่งเขาไม่สามารถทำได้พูดง่ายๆนะเป็นการเปลี่ยนแปลง inside out เปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกโดยการที่พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาแล้วเปลี่ยนโอเคทำให้เรากลายเป็นคนที่สร้างใหม่แล้วข้อที่สี่ พันธสัญญานี้ทำให้เราผูกพันเป็นประชากรของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรานิรันดร์ครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระเยซูได้เป็นตัวแทนฝั่งเราตราบใดที่พระองค์อยู่ที่สวรรค์เราก็ปลอดภัยให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงมั่นใจและมั่นคงอยู่ในพันธสัญญาใหม่ โอเคอย่าผสมพันธสัญญา ถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผสมพันธสัญญาเนี่ยเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจไงคิดว่าพระเยซูมาเพื่ออัปเกรดพันธสัญญาเดิมไม่จริงครับพระเยซูมาเพื่อจะสถาปนาพันธสัญญาใหม่ยกเลิก ยกเลิกพันธสัญญาเดิมยกเลิกธรรมบัญญัติจริงๆแล้วตามเยเรมีย์เดี๋ยวเราดูต่อไป หลังจากนั้นจะรู้เลยว่าเมื่อพระเจ้าเริ่มประกาศสิ่งนี้หมายถึงว่าธรรมบัญญัติเริ่มตกรุ่นแล้วจนกระทั่งพระเยซูมาทำสำเร็จแล้วเมื่ออะไรก็ตามที่คนไหนเชื่อ ธรรมบัญญัติก็ไม่มีผลผูกพันกับคนนั้นอีกต่อไป การผสมโอเคการผสมพันธสัญญาเดิมและใหม่เพราะหลายคนเข้าใจผิดจริงๆแล้วทำให้เกิดผลเสีย มันเป็นสิ่งที่พระเยซูพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการที่ไม่เอาเหล้าองุ่นใหม่นั่นคือพันธสัญญาใหม่เทเข้าไปโอเคในถุงหนังเก่านั่นคือพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บจะเสียหายทั้งสองฝั่ง ก็คือเหล้าก็จะเสียถุงหนังก็เสียพี่น้องที่ครับไว้พี่น้องรอดูเมื่อพี่น้องได้เห็นตรงนี้จริงๆแล้วเพลงใหม่ ได้ออกมาแล้วแหละโอเคเพลงใหม่ได้ออกมาตั้งแต่หกโมงครึ่งให้พี่น้องไปนมัสการพระเจ้า ดูโอเค เพลงใหม่เนี่ยพูดถึงว่าเราไม่แสวงหาพระเจ้า <laughs> ทำไมเพราะว่าการแสวงหาพระเจ้าเป็นพันธสัญญาเดิมเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ในเขาพระเจ้ามาแล้วก็ไปแต่พันธสัญญาใหม่พระเจ้าเข้ามาอยู่ในเราเลย นั่นนี่คือความแตกต่างไปนมัสการพระเจ้าและซาบซึ้งในพระองค์อย่าผสมพันธสัญญาดื่มพันธสัญญาใหม่เพียวๆซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ามั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อแล้วช่วยกันแพร่กระจายคำสอนนี้ต่อไปเพราะว่าคริสเตียนโดน โดนหลอกหนักมากโดยพ่อแห่งการมุสา โอเคเข้ามาแล้วบิดเบือนจุดประสงค์ ถามว่าทำไมคือคุณเข้าใจไหมว่าถ้าคุณเมื่อไหร่คุณผสมมันจะเสียทั้งสองอย่างเพราะว่าธรรมบัญญัติมีไว้เพื่อในที่สุดคนจะมาถึงจุดที่ไม่สามารถพึ่งตัวเองได้แล้วบอกว่าทำไม่ได้โอเคพันธสัญญาใหม่ก็เหมือนกันคนมาถึงจุดที่รู้ว่าต้องพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นทั้งสองอันมีจุดประสงค์เหมือนกันคือมนุษย์จะหยุด เลิกจากตัวเองโอเคแล้วกลับมาพึ่งพระคุณแต่การผสมนั้นมันทำให้คิดว่าเออเราสามารถทำได้นะถ้าเราเชื่อฟังเราก็สามารถที่จะได้รับพระพรซึ่งไม่จริงเลยการเชื่อฟังซึ่งนำมาซึ่งพระพรคือการเชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดข้อเดียวคือสุขขูกสาปแช่ง พระคัมภีร์ทั้งหมดต้องสอดคล้องกันยากอบบทที่สองข้อสิบพูดถ้าผิดข้อหนึ่งผิดทั้งหมดกาลาเทียบทที่สามข้อสิบพูดครับถ้าผิดข้อหนึ่งคือถูกสาปแช่ง ฉะนั้นพี่น้องเห็นอย่างว่าในพันธสัญญาใหม่เนี่ยกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้าบอกแล้วว่าเราได้รับพระพรเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามก็บอกว่าเราได้รับพระพรทุกประการในสวรรคสถานพี่น้องเห็นยังนั่นคือพันธสัญญาใหม่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสอนว่าถ้าเชื่อฟังพระเจ้าจะได้รับพระพรนั่นคือการผสมและผสมผิดด้วยเพราะว่าในพันธสัญญาเดิมก็ไม่สามารถได้รับพระพรโดยการเชื่อฟังเพราะถ้าจะเชื่อฟังได้รับพระพรต้องเชื่อฟังทั้งหมด ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังคำสอนประเภทนี้มันทำให้เกิดเวลาที่อธิษฐานปุ๊บก็ไม่แน่ใจว่าจะพระเจ้าจะตอบไหมจะได้รับการอวยพรไหมเพราะเราแต่ละคนรู้ว่าไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ทำบาปละเลิศก็หมายหมายถึงละเมิดก็ทำบาปละเลยหมายถึงรู้ว่าดีจะไม่ทำพี่น้องเห็นยังฉะนั้นไม่จริงรู้ว่าเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้วทั้งหมดที่เราได้รับมาจากพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตด้วยการยกย่องเทิดทูนนั่นแหละคือการนมัสการด้วยจิตวิญญาณ โอเคส่วนการนมัสการด้วยความจริง ก็คือการนมัสการโดยมีพื้นฐานอยู่บนพระคำแหละโดยเฉพาะพันธสัญญาใหม่ให้ผมได้ยินพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่ละครับ ให้เรามาดูกันก็คือดูช่องทางซ้าย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งภายในสามปีคือสองพันยี่สิบแปด ครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจที่จะมีคริสเตียนหนึ่งล้านโอเคมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่ง พูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้คนหนึ่งดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกโอเคประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีหนึ่งล้านคน ซึ่งเป็นจริงได้แน่นอนสำคัญคือเราต้องกลับใจใหม่และเริ่มต้นครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษารู้ว่าเราที่เป็นคริสเตียนโอเคได้ผ่านพ้นการพิพากษาเราไม่มีสิทธิ์ตกนรกครับแต่จะมีการพิพากษาเรื่องบำเหน็จรางวัลใช่แล้ววิธีหนึ่งที่เราจะทำให้ผู้คนไม่หลงหายคือเราต้องสอนเฉพาะพันธสัญญาใหม่ โอเคแต่ถ้าเราประกาศเนี่ย บอกเขาไปเลยเรื่องธรรมบัญญัติ โอเคว่าเขาไม่มีทางรอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามเขาเข้ามาแล้วเขากลายเป็นคนชอบธรรมแล้วธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับเขาสอนพันธสัญญาใหม่สอนพระคุณสอนถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้ากระทำนั่นคือการสอนที่ถูกต้องพี่น้องเห็นยังถ้าพี่น้องเข้าใจผมพี่น้องจะรู้ว่าผมไม่ได้ต่อต้านธรรมบัญญัติหรือพันธสัญญาเดิมผมต่อต้านการใช้ผิด โอเคซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เปาโลสอนทิโมธีในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าบอกว่า <laughs> ธรรมธรรมบัญญัติดีถ้าใช้ถูกความหมายคือถ้าใช้ผิดก็ไม่ดีและใช้ผิดก็คือ หลังจากนั้นอธิบายเลยว่าโดยรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับสำหรับคนอธรรมคริสเตียนเป็นคนชอบธรรม ฉะนั้นธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับเราครับ ฉะนั้นเลิกสอนธรรมบัญญัติแล้วทำให้คนมีจิตสำนึกว่าตัวเองบาปเพราะนั่นจะนำไปสู่การหลงหายหยุดทำสิ่งนั้นสอนพันธสัญญาใหม่สอนตัวตนของเขาในพระเยซูคริสต์อย่าผสมโอเคพี่น้องก็เหมือนกันช่วยกันแพร่กระจายช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดคอมเมนต์โดยเฉพาะในชั่วโมงแรกเมื่อคลิปปล่อยไปอ่ะ ไปเขียนเลยอาเมนเลยแล้วก็ตามแล้วเห็นคนอื่นเขียนกดไลค์กดไลค์ของตัวเองมันจะช่วยอย่างเช่นเมื่อคืนนี้คลิปเมื่อคืนปล่อยไม่ถึงชั่วโมงไปร้อยกว่าคนแล้วดูเพราะว่าพี่น้องช่วยกันฉะนั้นช่วยกันต่อไปพี่น้องที่รักครับให้เรามามีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาคือหายใจเข้าหายใจออก คิดถึงการที่เราจะเชื่อฟังสิ่งที่พระเยซูคริสต์บอกก็คือสร้างสาวกที่สร้างสาวกฝึกกูฝึกที่ฝึกกูฝึกตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรให้ผมได้ยินเราพูดว่า นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำแล้วก็อย่าลืมโอเคมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพระมหาบัญชาตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในลูกของเราเอาล่ะให้เรามาดูหนึ่ง หนึ่งตั้งขวายกันหนึ่งขอบัตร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 หนึ่งพี่น้องที่รักครับถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งผมอยากให้คุณสแกน โอเครวมทั้งเนี่ยกดพร้อมเพย์มาศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองถ้าคุณไม่ได้รับไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณได้รับพรส่งมาบาทหนึ่งรวมทั้งเขียนไปว่าคุณได้รับอะไรตั้งใจจะทำอะไรส่งสลิปมาที่ช่อง Facebook เพราะว่า YouTube ส่งไม่ได้แต่ใน YouTube ผมอยากให้คุณเขียนว่าคุณได้รับอะไรแล้วก็เจอใครเนี่ยเขียนตอบสนองผมอยากให้คุณเขียนแล้วก็กดไลค์ของตัวเองอันนั้นมันจะบูสต์อัลกอริทึมครับมันจะทำให้คำสอนที่ดีนั้นไปรวดเร็วมากในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รัก อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้พี่น้องอ่านเองนะเสนอแต่งเพลงส่งคำพยานขอบคุณพระเจ้าหัวข้ออธิษฐานก็เขียนลงมาเลย นะรวมทั้งถ้าพี่น้องได้กดไลค์โอเคกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งออกพุ่งพลิงกระดิ่งออกพี่น้องมีสิทธิ์เสนอแต่งเพลงความหมายคือแต่งเพลงให้กับพระเจ้า ทุกวันผมจะแต่งหนึ่งเพลงพี่น้องเสนอหัวข้อมาแล้วเราจะช่วยกันโอเคแต่งเพลงนมัสการจำไว้ว่าเพลงนมัสการ เราไม่ได้มีไว้ฟังเพราะว่าเป็นของพระเจ้าพระเจ้าฟังคนเดียวฉะนั้นแต่พี่น้องสามารถเสนอได้ฟังนะ first come first serve ใครมาก่อนได้ก่อน นะอย่าลืมนะครับพี่น้องที่รักในนามพระเยซูคริสต์เอาละ ให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเราโอเค เราทำอย่างนี้เราเลิกถึงพระเยซูคริสต์เราเลิกถึงสิ่งดีที่พระองค์ทำเพื่อเรา และนึกถึงการยกโทษบาป ไม่ใช่แค่ปกคลุม พี่น้องที่รักครับผมเป่าประกาศถึงสิ่งดีพี่น้องคนไหนต้องการคำอธิษฐานเขียนลงไปรวมทั้งการรักษาโรคแต่ผมบอกคุณว่าคุณหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์ฮะใครต้องการเขียนมาพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ดูด้วยกันกับครอบครัว รับมหาสนิทไปเลยในครอบครัวส่วนไหนยากอธิบายลูกฟังแล้วก็สัตย์ซื่อในการกระจายคำสอนอย่าลืมนะช่วยกัน เมื่อ ปกติแล้วเดี๋ยวนี้คลิปอย่างเงี้ยผมจะปล่อยตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็คลิปเพลงนมัสการปล่อยหกโมงครึ่งเข้าไปรอกดไลค์กดแชร์ไปนมัสการด้วยกันแล้วทำให้คำสอนที่ถูกต้องแพร่กระจายไปเรื่อยเอาละให้เราทุกทั้งหลายทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นชาโลมโอเคขอพระเจ้าทรงโปรดให้คุณเต็มไปด้วยพระพรเต็มไปด้วยการครอบครองเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในนามพระเยซูคริสต์พูดอยู่เรื่อยๆพูดพร้อมกันกับผมโอเคทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วมากสรรเสริญพระเจ้าพูดฉันอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตพูดพอดีเนี่ยยังไม่ดีพอต้องล้นๆขอพระเจ้าอวยพรครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้